หากพี่น้องกำลังตามหากล้องวงจรปิดใส่สัญญาณ Wi-Fi มาเอาตัวนี้ไปเลยนะครับ เป็นกล้องวงจรปิด 3 เลนของแบรนด์ M Dudu ใส่ไฟบ้านใส่สัญญาณ Wi-Fi รองรับสัญญาณ Wi-Fi 2.4G ซึ่งตัวนี้คมชัดทั้ง 3 เลนเลยครับผม ราคาตัวกล้องเปล่าบ่รวม memory ราคาหลักร้อย รวม memory กับพันต้นๆพี่น้องครับซื้อไปพร้อม memory มันจะคุ้ม สินค้าส่งตรงจากแบรนด์มีการรับประกันจากทางแบรนด์นะครับผมดูจากที่รีวิวของตะกร้าได้ ตัวนี้ทำงานผ่านแอป UC นะครับแอป UC ทำงานง่ายนะครับผมตัวเลนส์กล้องเนี่ยเขาสามารถปรับก้มเงยปรับไอองศาได้นะครับรอบทิศทางเลยแบบนี้เลยนะครับตัวเลนส์หลักมี AI ตัวจับความเคลื่อนไหว ภาพกลางคืนสีชัดแจ๋วบันทึกย้อนหลังลง memory ไม่ต้องเช่าข้าวเพิ่มนะครับบันทึกย้อนหลังฟรีนะครับผมตัวนี้บันทึกไอ้ย้อนหลังเนี่ยได้เป็นเดือนเลยนะครับคันพี่น้องเอา128จิกไปนะครับมันจะสามารถบันทึกได้เป็นเดือนเลยนะครับผมเพราะว่าผมใส่128จิกเนี่ยบันทึกย้อนหลังได้ถึง 30 มื้อพอความจำมันเต็มมันก็จะลบอัตโนมัตินะครับผมลบอันที่เริ่มต้นใหม่นะครับผมมันก็จะหมุนวน loop ไปแบบนี้ หากพี่น้องตามหาไอ้แบบใส่ Wi-Fi เก่าตัวนี้ไปพี่น้องครับมีสัญญาณ Wi-Fi เก่ากล้องตัวนี้ไปเชื่อมต่อไฟบ้านแล้วก็เชื่อมสัญญาณ Wi-Fi ของบ้านเฮาเลยนะครับผมมันคุ้มค่านะครับซื้อไป 2 ตัวหน้าบ้านหลังบ้านนี่จบเลยนะครับปรับบ่จะเป็นประตูหน้าบ้านโรงรถนะครับตัวบ้านหลังบ้านของผมเนี่ยสองตัวจบเลยนะครับผมบ่ต้องซื้อหลายตัวนะครับสินค้าดีมีคุณภาพนะครับตัวนี้ติดตั้งกลางแจ้งได้มี IP นะครับกันฝนทนแดดกันฟ้าได้นะครับผมสินค้าดีนะครับสินค้าตรงปกเอาไปใช้งานกันครับ